ทีแค่ลุ่มน้ำคลองท่าลาดไม่ได้ เพราะลุ่มน้ำสาขาคลองท่าลาดคือแหล่งน้ำสำคัญของแม่น้ำบางปะกง ช่วยไปจัดเวทีที่บางค้าด้วยครับปากคลองท่าลาดแล้วเดี๋ยวเราจะเชิญคนเมืองคนบ้านโพคนบางปะกงที่ต้องใช้น้ำจากแม่น้ำบางปะกงมาร่วมเวทีแล้วดูสิครับว่าจะมีความเห็น เป็นยังไงเป็นแบบชลประทานไหมที่ไม่เกี่ยวกับน้ำเค็มหนุนเลย ไม่เกี่ยวกับน้ำเค็มนานเลยนะครับทั้งทั้งที่ท่าลาดมันเคยจ่ายน้ำไปให้บางปะกงมาชั่วนาตาปีอ่ะวันนี้คุณบอกว่าน้ำมันไหลลงทะเลเอ๊ะแล้วมันจากท่าลาดไปทะเลได้ไงมันผ่านแม่น้ำบางปะกงกี่กิโลรู้ไหมครับบริษัทรู้ไหมครับ แปดสิบสี่กิโลนะครับจากปากคลองท่าลาดไปทะเลตรงนี้มันช่วยดูแลระบบนิเวศอีกแปดสิบกว่ากิโลเป็นอย่างน้อยเหนือน้ำก็ช่วยได้นะครับเพราะนั้น เดี๋ยวเราทำหนังสือไปที่ชลประทานนะครับแน่นอนแล้วก็ บริษัทขอให้ไปจัดเวทีที่บางค้าด้วยนะครับถ้าไม่จัด เราก็จะเดินเรื่องต่อนะครับ เพราะเราคิดว่านี่มันเป็นความเสี่ยงของคนลุ่มน้ำบางปะกงทั้งหมดไม่ใช่แค่คนลุ่มน้ำสาขาคลองท่าลาดนะครับ ก็หวังว่าจะช่วยปฏิบัติตามคำขอนะครับขอบคุณครับ